ครับ ช่วงสุดท้ายนะพี่นุ้ยพูดถึงหน่อยเห็นไปลงในเพจเลยอะขอทุนเลยงี้เออน่าสนใจนะเรื่องนี้นะครับผม ยังไงพี่จะเล่าอะไรให้
ขอทุน
ลูกศิษย์ลูกศิษย์อะไร ผมเห็นพี่ลงในเพจจะคุยเจ้าป่าเขย่าโลงอะไรอะอ่ะใครเออ เอาเลย ผมอยากฟังเหมือนกันว่ะ
เปล่าไม่ได้บอกว่าจะมาคุยในเรื่องนี้แต่ว่าหมายถึงว่าใครรอเรื่องนี้อยู่ให้รอต่อไปอะไรประมาณนั้นอย่าพึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องหนังก่อนอะไรอย่างงี้ไงแต่ทีนี้อ่ะก็คือก็คือ
อ๋อ เกินเกินหน่อย
คือพี่เนี่ย จะมาในสายของการ ชิงทุนเรียนต่อต่างประเทศเนาะก็คือถ้าถ้าน้องๆได้เคยเห็นพี่ก็คือพี่จะมี background คือการที่ไปเรียนโดยการใช้ทุนพี่ได้ทุนกพนะคะแล้วก็ได้ทุน Shell Chevening Scholarship ก็คือทุนของบริษัทเชลร่วมกับรัฐบาลอังกฤษก็คือพี่ก็จบโทสองใบแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เรียนเอกก็มาได้ทุนรัฐบาลเอ่อโทษทีทุนงบประมาณแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เราก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการชิงทุนเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็ตอนเนี้ยพี่ พี่ก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของศาลเกี่ยวกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยเป็นผู้ประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พี่ก็เริ่มแบบเอออยากที่จะทำให้มันได้ในสเกลที่มันไปถึงระดับ ที่มากกว่าจุดเนี้ยที่อยู่ที่ศาลตรงเนี้ยพี่ก็เลยเริ่มที่จะอยากจะไปขอทุนในการที่จะเรียนในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนาะ ซึ่งซึ่งเราอาจจะงงว่าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคืออะไรอะไรเงี้ยปกติเวลาคดีมันเข้าศาลน่ะก็คือว่าผู้พิพากษาจะเป็นคนที่ตัดสินใช่ปะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราศาลต้องการที่จะลด งบประมาณลดโหลดของการทำงานถ้าเราสามารถมีการระงับข้อพิพาทแบบทางเลือกก็คือให้คู่ความเนี่ยเขาสามารถที่จะตกลงเลือกยุติข้อพิพาทตามที่เขามีความสมัครใจได้โดยที่เราเป็นผู้ประนีประนอมอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อเป็นเป็นวิธีการที่น่าสนใจที่มันจะลดทั้งงบประมาณลดทั้งเงินแล้วก็คู่ความก็สามารถจบคดีได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยพอเสร็จพี่ก็เลยเริ่มไปขอทุนต่างประเทศทีนี้พอขอทุนเนี่ยพี่ก็เริ่มได้ทุนมาเรื่อยๆเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอาการขอทุนมันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ทุนมาปุ๊บเราก็เริ่มเริ่มเรียนไป ไปไปพอสมควรอ่ะก็ได้ทุนที่หนึ่งทุนที่สองแล้วมาปีนี้ก็มาได้ทุนอีกทีนี้มันได้ทุนแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าตอนที่เราเรียนน่ะเรียนปปโทปเอกอ่ะเราก็อ่ะโอเคเรียนไปแล้วก็ค่อยก็แต่ว่าตอนเนี้ยพอเราเริ่มมาลักษณะของการอบรมเราก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเราจะเปลี่ยนโอกาสของการอบรมนั้นน่ะมาเป็นโอกาสในความเป็นจริงได้ยังไง เออเข้าใจไหม คือเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโอกาสตรงนี้มาในเชิงของอาชีพของโอกาสที่จะไปต่อได้ยังไงบ้างอะไรแบบประมาณนี้ค่ะมันก็เลยมันก็เลยทำให้พี่ก็กำลัง จะไป train ขอบของที่อเมริกาแล้วเสร็จแล้วทีนี้พี่ก็พอไป train ปุ๊บพี่ก็ต้องดูแล้วว่าช็อตต่อไปเนี่ยพี่จะเอาความรู้ที่ได้อะไปแปรรูปเป็นอะไรต่อ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มันอยู่แบบว่าอยู่ในวงการแบบอย่างอย่างถ้าเป็นราชการอย่างเงี้ยค่ะถ้าราชการเนี่ยทุนก็จะเยอะมากเราก็คือต้องพยายามทำตัวให้มีศักยภาพที่จะได้ทุนนะประมาณนั้นแล้วก็แต่ที่อย่างของพี่พี่ไม่ได้เป็นข้าราชการเนาะอ่าพี่ก็ต้องก็ต้องลองลองหาว่าเอ๊ะที่ไหนบ้างที่เขาจะให้ทุนคือเราต้องทำตั้งแต่การหาแหล่งทุนที่จะได้แล้วก็พอได้แล้วปุ๊บก็ต้องสมัครแล้วก็แบบบางครั้งก็มีการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างตอนเนี้ยพี่ก็ต้องต้องเรียนการเรียนก็ เอ่อ เนื่องจากว่าพี่อะก็มีโรงเรียนของตัวเองก็คือคือคือพี่อะเป็นคนที่สอนภาษาอังกฤษก็คือพี่ก็จะมีต้องสอนเด็กๆด้วยฉะนั้นน่ะถ้าเป็นไปได้พี่ก็อยากเรียนเป็นเรียนออนไลน์แบบว่า
อืม อืม
ก็คือเป็นการเรียนออนไลน์อะและทีนี้เรียนออนไลน์มันก็ถ้าเวลาของอเมริกามันก็จะเป็นแบบเวลาดึกดึกดื่นดื่นไง ก็มันก็จะต้องเตรียมตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เรามีโอกาสอะเราก็ต้องพยายามที่จะไปต่อ แต่ทีนี้ก็คือมันมันก็จะมีสองอย่างคือน้องต้องหาโอกาสมาให้ได้สองก็คือเราก็ต้องพยายามทำตัวให้แบบว่ามีความสามารถพอที่จะพอเวลามีโอกาสเข้ามาเราต้องคว้าได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันต่อไป คือหลายๆคนก็มองว่าอ้าวการการเรียนแบบ ทำไมต้องมาขอทุนอะไรอย่างเงี้ยคือการคือการขอทุนมันก็คือ มันเป็นอะไรที่ตอนนั้นอย่างสมมุติว่าตอนที่พี่เด็กๆอย่างเงี้ยจะการจะไปเรียนต่อต่างประเทศตอนนั้นนะเงินปอนด์นะนะก็คือเจ็ดสิบบาทเท่ากับหนึ่งปอนด์มันแพงมากนะ
อืม อืม
เออ
อืม
ถามว่าพ่อแม่เราส่งได้ไหมเอาก็อาจจะส่งได้นะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเอ่อใช้ความสามารถของเราอะในการที่จะไปได้ทุนที่เขาให้เราอะฟรีๆเอ่อแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกอะพี่มองว่าสิ่งสิ่งนี้ถ้าเราทำได้มันก็มันก็ดีเออนั่นแหละนี่ก็คือ
นิดหนึ่งนะ
มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
พี่นุ้ย
<laughs> จ้ะ
อ๋อมีนักเรียนมาถามพี่เยอะใช่ไหมฮะประเด็นตรงนี้ น่าสนใจ
ใช่เพราะว่าพี่อ่ะเคยแต่งหนังสือด้วยพี่แต่งหนังสือเรื่องเคล็ดวิชาคว้าทุนเนาะก็คือ
อ๋อ
เอ่อหลายๆคนน่ะ
อ๋อผมเห็นแล้วในเฟซเฟซบุ๊กพี่ ที่เพิ่งมาลงใช่ไหม
อื ม
อืม
คือคือคือหลายๆคนน่ะเขาจะ เวลาเวลาไปเรียนต่อต่างประเทศทุกคนมองว่ามันไกลเกินจะฝัน แต่ว่าถามว่าไอการไปเรียนต่อต่างประเทศมันยากตรงไหนเออมันก็ยากตรงตั้งแต่ไงเงินค่ะอันดับแรกถ้าเราถ้าเรายอมรับกันด้วยความเป็นจริง
อืม เออของของจริงพี่พูดถูกเงินถูกต้องนะ
เงินค่ะ เออ บางคนน่ะเขาก็มองเวลาแบบสมมุติเวลาตอบอะโอ๊ยเนี่ยอยากแบบว่าเออเนี่ยเราต้องอะไรแบบพูดเป็นนามธรรมอะแต่พี่จะบอกเลยว่า factor อันดับแรกอะของของการที่จะไปต่อต่างประเทศหรือจะอะไรอะมันคือมันคือเรื่องเงินเออ
อืม
ทีนี้หลายๆคนก็พอพอถามว่าคุณจะหยุดด้วยคำว่าบางคนบอกว่าฉันไม่มีเงินเพียงพอ เอ่อพี่ก็เลยจะบอกว่าไอ้คำคำพูดแบบเนี้ยมันมันก็มันก็ใช่ก็คือไม่มีเงินเพียงพอก็ต้องหยุดแต่มันต้องถามว่าแล้วเงินตัวเนี้ยเราไปหาจากไหนได้บ้าง เราต้องถ้าถ้าสมมติว่าเรามองว่าเงินต้องมาจากกระเป๋าเราใช่เงินเราอาจจะไม่พอแต่มันก็ยังมีคนที่เขาให้ทุนการศึกษาที่จะไปต่อได้ทีเนี้ยในเมื่อถ้าน้องมีโจทย์อย่างนี้ขึ้นมาว่าเงินไม่จำเป็นต้องมาจากกระเป๋าของเราแล้วอะ เราก็ต้องถามว่าแล้วเราอะจะไปหาไอ้คนที่มันให้เงินเราได้จากที่ไหนแล้วเราต้องทำยังไงให้มันถึงจุดนั้น มันมันคือวิธีคิดอะพวกเนี้ย เอ่อคือบางคนแบบว่าเหมือนละทิ้งไปเลยแบบว่าพอพอรู้ว่าเอ้ยฉันไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่กำลังจะบอกว่ามันมันไม่ใช่ว่าเราเราเราทำไม่ได้ถ้าเงินในกระเป๋าเราไม่พอแต่เราต้องดูว่ามันมีที่ไหนที่จะทำให้เราอะไปถึงตรงนั้นได้เพราะ การขอทุนมันคือการหาสปอนเซอร์อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ
ก็ต้องทำตัวให้มีศักยภาพไงอืมให้มี performance สูงไง เขาจะให้ทุนเรา <laughs> แค่นั้น <laughs> หลักง่ายๆใช่ไหม
ก็ มันมันอย่างนี้นะพี่จะบอกว่าตรงเนี้ยเออนี่คือสิ่งที่คิดใช่ป่ะว่าคนต้องมี performance สูงถูกปะ
อืมอืม
มันมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอะบางครั้งเราลองมันมันจะมีการตั้งเป้าด้วยว่าเอาเอากลางๆไหมเออ นึกออกว่ามันมีแบบการลดเป้าแล้วก็ดูซิอ่ะขอมหาวิทยาลัยระดับกลางๆไม่ต้องจ่ายแบบว่าเหมือนกับว่าอาจจะขอสัก
อ๋อ ก็จะ
อ่าทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเขาเรียกว่า เออกลายเป็นรายการเส้นทางชิงทุนใช่ก็คือแบบสกรีนไง
<laughs>
อ่า
เอ้ยน่าสนใจนะ
เราก็ต้องแบบ สกรีน
อืม
คือคือมันมันมันต้องดูหลายๆอย่างค่ะเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบประเภทที่ว่าบอกว่าชิงทุนแล้วจริงๆคือจริงๆคือทุกคนสอบได้หมดแล้วก็ต้องจ่ายก็มีและจ่ายสูงด้วยคือสรุปจริงๆคือไม่ใช่ทุนอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีมันมันเราเรามองเราต้องมองอะไรแบบหลายๆอย่างว่าอ่ะเราลดเป้ามาไหมอ่ะ
อ๋อ
เออลดเป้ามาแบบบางครั้งเราไม่ได้
อ่า
performance สูงแต่ว่าเราลดเป้าลงอย่างนี้ก็ได้อ่า
เออ เอาให้เหมาะสมกับตัวเรา
มันก็จะ ใช่ใช่ใช่คือคือสมมติว่าเราสมัครมหาลัยอ่ะเออใช่ป่ะเราถามว่าทำไมเราต้องไปยูท็อปอันดับหนึ่งเราก็ลดเป้าลงมาสิเพื่อที่ให้เราเข้าได้อ้าวนี่มันก็เป็นอีก
เออ อืม อื ม ก็คือคู่คู่แข่งคู่แข่งน้อยลงคู่แข่งน้อยลงนะอืม่
เป็นอีกวิธี ใช คู่แข่งน้อยลงอ่าเราแต่เราก็ต้องแบบขยันหาอะไรแบบเนี้ยคือคือพี่บอกว่าบางคนแบบมีฝันนะแล้วก็แล้วก็แบบว่าคิดว่าเออเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือมันมีวิธีหลายอย่างคือเพิ่มความสามารถกับหาสิ่งที่มันแล้วก็พอเราแน่นอนเราต้องเพิ่มความสามารถอยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าเป้าหมายมันก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เรามีอ่ะไม่ใช่แบบเราตั้งเป้าสูงเกินไปอะไรแบบเนี้ยอ่า
<laughs> อืม
นั่นแหละ
เออพี่อ่าพี่ช่วยเล่าเคสที่ว่าพี่แบบ ให้เทคนิคแล้วก็ปรึกษาแล้วก็อุ้ยลูกศิษย์อูได้ได้ไปอะไรมีมีไหมคือคือที่พี่แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยประทับใจเลยว่าโอ้โหแบบ
มีมี มีก็คือพี่อ่ะเป็นคนที่นักเรียนที่อยู่กับพี่อ่ะหลากหลายมีทั้งที่เป็นแบบเด็ก เอ บี ซี เลยเนาะแล้วก็เป็นแบบผู้ใหญ่
อืม
แบบว่าผู้ใหญ่
อืม
เอ่อที่แบบว่าได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศที่แบบเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีอ่าหลักๆเลยเวลาที่
เอาเคสที่พี่ประทับใจเคสที่พี่เคสที่พี่ประทับใจอ่ะอ่าแบบอุ๊เออ
มันมันแยกเป็นมันมันแยกเป็นสอง
จำแบบ อยู่ในความทรงจำอืม
สองแบบสองแบบก็คือว่าแบบที่เก่งแบบว่าโอ๊ยได้ทุนได้ทุนคิงอะไรแบบนี้อ่านั่นคือมาในแนวแบบเวเก่งกับสองก็คือว่าอ่าบางครั้งก็คือเขาอาจจะไม่ได้เก่งมากมายแต่ว่าเราต้องมาประเมินดูก่อนว่าเอ้ยกำลังจะขอทุนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจไหมแล้วพอขอทุนอะไรปุ๊บเนี่ยเขาน่าจะมีวิธีการมันต้องดูวิธีการคัดเลือกด้วยคัดเลือกในแบบไหน บางทีเราวางแนวของการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยแนวแนวทางของการสมัครให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ ทำให้ได้ขึ้นมาแล้วพอการได้ตรงเนี้ยบางคนเขาอยู่ในเส้นทางวิชาชีพของเขาแล้วพอได้ปุ๊บอะมันก็เปลี่ยนแบบมันทำให้ มันทำให้การการงานมันดีขึ้นอะจากการที่เราได้ทุนเพราะว่าสมมุติว่าอย่างบางคนเป็นอาจารย์การได้ทุนมาปุ๊บก็มันก็ต่อยอดอาชีพ ชัดเจน เออประมาณนั้นอย่างเป็นข้าราชการมาแล้วไปเรียนต่อมาได้ทุนอย่างเงี้ยมันต่อยอดอาชีพแบบมันชัดมากอ่ะเออนั่นแหละ
อืม อ่า หนังสืออะแนะนำไหม หนังสือพี่ยังมีขายป่ะ
มันก็น่าจะมีอุ้ยพี่เขียนมาเป็นสิบปีแล้วโอ้โหพี่อยู่ตรงนี้มานานมากเลยว่าไม่น่าเชื่อพี่มานั่งนับดูพี่จบปริญญาเอกมาสิบห้าปีแล้วพี่ตกใจมากเลยอะ เออประมาณนั้นก็คืออยู่มานาน
หนังสือนี่เป็น หนังสือนี่ หนังสือนี่เป็นสิบปีแล้วเหรอ
เป็นสิบเป็นสิบเออตัวพี่อะนะพี่จบปริญญาเอกมาสิบห้าปีแล้วว่าดูดิว่าพี่อยู่มายาวนานแค่ไหนแล้วคิดดูดิ ที่พี่บอกเราอะว่าแบบทำไมอะที่เราถามว่าทำไมถึงว่างมาดูหนังอะเพราะพี่อยู่มานานมากแล้วจริงๆอะ
เออเข้าใจแล้วว่ะ อ่าผมเข้าใจแล้วเออเออผมเข้าใจแล้วว่ะเออเออจริงว่ะอืม
เออ คือคืองี้พี่อะตอนพี่อะจบจบตรีอะตั้งแต่อายุสิบแปดพี่อะเรียนเร็วมากจบโทอายุสิบเก้า
เออ
เออประมาณเนี้ยแล้วชีวิตมันก็เลยแบบแบบ เริ่มเริ่มต้นเร็วไงพอเริ่มต้นเร็วตอนนี้จบ
เออ
เออ
เออจริงว่ะเออจริงอย่างที่พี่บอกก็จริงอ่ะเออเข้าใจแล้วเว้ยเออ
อะไรประมาณจบ เออก็เนี่ยแหละแล้วพอมาดูอ้าว
เออมันจบเร็วไปแล้ว
อู้เราเราเรามานานมากแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเออ แต่ว่าแต่ว่าไม่พี่ก็พยายามหาแบบว่าเหมือนกับตอนนี้เขาจะมีแบบอารมณ์แบบ reskill upskill อะไรอย่างงี้ไงเออก็แบบว่าพี่ก็พยายามหาเนี่ยตอนนี้พี่ก็เป้าหมายใหม่แล้วพี่ก็จะเออเนี่ยพยายามที่จะไปอบรมกับทางต่างประเทศเนี่ยเพื่อที่จะอ่าอยากถามว่าพี่อะอยากอะไรก็คือพี่อาจจะอยากเป็นแบบผู้ไกล่เกลี่ยคือที่จะทำงานในระดับที่แบบเป็นอินเตอร์อะ
อืม
นั่นแหละแต่ถามว่าพี่อยากจะไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าพี่ก็ยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่ก็ทำในไทยพี่ก็อยู่แบบศาลต่างๆอย่างเงี้ยในศาลเนี่ยแถวๆเนี่ยแขวงนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเยาวชนนนทบุรีแถวแจ้งวัฒนะเนี่ยพี่ก็อยู่เกือบจะทุกที่ละทีนี้ก็พี่ก็อยากที่จะไปต่ออีกเนาะแล้วทีนี้พอไปต่ออีกอะพี่ก็มองว่าอย่างน้อยๆพี่ก็ต้องมีอะไรที่มันความรู้อะที่เราต้องเอามาเพิ่มเพื่อที่จะดันตัวเราให้มันขึ้นต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เดี๋ยวเราก็ ว่ากันอีกทีว่าพอหลังจาก ตัวนี้แล้วแล้วมันจะได้อะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆคิดทีละช็อตคือมองไว้แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าไงอืม นั่นแหละ จบข่าว
พี่นุ้ยก็ อืม ว่าทำไม มีเวลาดูหนังเยอะนะ <laughs> เพราะว่า
คือจริงๆก็นั่งก็วันวันหนึ่งก็นั่งหาเออเนี่ยจะเออทุนตรงไหนดีก็นั่งหาอยู่แล้วก็เตรียมส่งเตรียมสอนอะไรไปด้วยอะไรอย่างนี้ไงแต่ว่าเราก็แล้วแล้วแล้วบางทีก็มีงาน เยอะงานก็เยอะนะแต่ว่าเราถ้าเราแบบทำเป็นลักษณะแบบเนี้ยคืองานของพี่มันไม่ใช่เป็นงานที่แบบว่าแปดโมงห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยไงมันก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่อืม
ว่ากันไปเออ
อืม
อ่าประมาณนั้น
โหเก่งมากเลยครับ นะครับผมอ๋อแน่นอนฮะ คุณเอฟฟิตนะไปลองดูคลิปเก่าๆตามไทย พี บี เอส นะ มีรายการของตัวเองด้วยฮะ
<laughs>